สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับเช้าวันหยุดวันนี้ครับโอ้โหเรามีวัตถุมงคลนะครับมีพระเครื่องสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะฮะมากมายหลายรายการที่นะชอบถูกใจกันไหนก็สามารถติดต่อได้ที่อดีไลน์และเบอร์โทรเลยครับนะพระผมการันตีพระแท้แน่นอนนะฮะ วันนี้ก็มีแบ่งหลายรายการเลยนะครับนะลองเลือกชมดูนะครับนะถ้าชอบถูกใจนะครับก็นะทักมาได้ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ที่อดีไลน์นะครับหรือโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้นะฮะ วันนี้ฮะพระวัตถุมงคลทุกรายการนะครับนะจะฟรีจะส่งนะฮะทุกรายการนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่นี่ฮะ รายการที่หนึ่งครับขอนำเสนอนะฮะเป็นรายการจี้กงนะครับรายการนี้ นะครับน่าจะเป็นหน้าเสมือนหลวงปู่เลยนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับองค์ละ300 บาทนะพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงคาบเบ้าพี่นะรายการที่หนึ่งเนื้อทองแดงคาบเบ้านะพี่นะ300 บาท ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2ก็300 บาทนะครับรายการนี้เลข code number นะครับนะ1549นะครับเดี๋ยวผมดูค่าเบ้าองค์แรกก่อนลืมเลย เลข code number 1447นะครับรายการแรกนี่ฮะ1549นะครับรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับนะองค์ที่2นี่ฮะ สวยๆเลยครับพี่ชายนะครับองค์ที่2ต่อมาองค์ที่3ครับเป็นเนื้อทองแดงขัดเงาพี่เลข code number 326นะครับเลข code number 326นะครับเนื้อทองแดงขัดเงานะครับนะความสวยแบบโหสุดจริงนะครับรายการที่3นะครับ นี่ฮะจี้กงนะครับจี้กงนะครับนี่ฮะ น้ำเต้านี่คือดูดซับนะครับนะพัดก็คือพัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับพัดสิ่งดีเข้ามานะครับนี่คือจี้กงนะครับหรือนะครับรุ่นเฮงหมื่นล้านคือรูปหล่อพระอรหันต์นะครับนะพระอรหันต์จี้กงนะครับต่อมาฮะรายการที่4รายการที่4ครับเป็นจี้กงเนื้อกระไหล่เงินนะครับเป็นจี้กงเนื้อกระไหล่เงินนะครับเลข code number พี่หมายเลข492นะครับหมายเลข code number 492นะครับนี่ฮะอันนี้กระไหล่เงินนะพี่นะ300 บาทเท่ากันหมดนี่300 บาทเท่ากันหมดนะพี่4องค์นะครับ ต่อมาฮะรายการต่อไปรุ่นต่อไปฮะ รุ่นต่อไปขอนำเสนอเป็นมีดหมอนะครับมีดหมอนะครับนี่ มีดหมอผมนำเสนอให้นะครับ เป็นมีดหมอ หล่อรุ่นแรกนะครับรุ่นเหนือดวงนะครับเป็นซีรีส์เดียวเหนือดวงนะครับนี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ รอบนี้จะแกะให้ชมนะครับนะเหลืออยู่ 2-3 ด้ามนะครับ สวยครับนะ พี่ดูนี่เท่าฝ่ามือเลยพี่ นะฮะใหญ่นะพี่นะใหญ่นะ คือแบบพกพาไปกระเป๋าได้อะพี่พกพาใส่กระเป๋า เป้อะไรเงี้ยเป๋าเงินเป๋าทองอะไรนี้ฮะพี่ดูความสวยพี่นะครับ นะฮะวันนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่650 บาทเท่านั้นพี่ นะฮะ650 บาทเท่านั้นพี่ดูนะฮะ นี่ฮะพี่ดูความสวยนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะดูเลข code number พี่นะ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเลข code number นะครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์พี่4012นะครับ นี่ฮะ โอ้โหนะสวยๆ4012ครับนี่ นี่ครับ คุ้มเลยพี่คุ้มนะฮะ นี่ฮะ สวยมากครับนี่เป็นลงยาน้ำเงินนะพี่นะลงยาน้ำเงินนะรายการที่5ลงยาน้ำเงินพี่650 บาทเอานี้ไปผมแบ่งให้600ครับนะผมแบ่งให้600พี่เพราะวันนี้นี่ฮะนี่ รายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับ นะครับ จะเป็นมีดหมอนะครับต่อไปเป็นลงยาแดงพี่นะครับแต่ความสวยพี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเหมือนกัน นะครับ นี่แป๊บนึงนะพี่ นะฮะ อันนี้เป็นลงยาแดงครับนี่รายการที่6นะครับ นะฮะเหนือดวงพี่สวยๆเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์4251ครับ นี่ฮะความสวยมันไม่ต้องห่วงพี่นะฮะดูฮะ นะครับเก็บได้เก็บพี่โอ600 บาทเองนะครับ นะครับสวยๆพี่มีดหมอ นะฮะ โอ้โห สุดจริงพี่สุดจริงนะลองเลือกดูพี่รายการที่5ที่6นะครับชอบแบบไหน นะฮะ นี่ฮะ นะครับ ลองเลือกดูพี่นะสวยทุกองค์สวยทุกรายการนะครับ5กับ6นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่7นะครับ รายการที่7ขอนำเสนอเป็นนี่ ตะกรุดปั๊มจีวรหัวใจเศรษฐีครับมีอยู่ 3-4 อันนะครับมี 3-4 กล่องนี่ฮะ กล่องละ300นะฮะกล่องละ300 บาทนะฮะ มีจีวรหลวงปู่มีสายสิญจน์นะครับมียันนี่ฮะ นี่ฮะกล่องละ300 บาทนะครับ นี่ฮะรุ่นแรกด้วยนะฮะนี่ นะครับตะกรุดปั๊มจีวรหัวใจเศรษฐีครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8นะครับ รายการที่8ครับเป็นตะกรุดยิ่งมียิ่งรวยครับ นะครับมาเป็นซองนะครับมีคาถา นะครับออกเนี่ยฮะ เนี่ยออกที่ธรรมอุทยานนะครับ เนี่ยออกที่ธรรมอุทยานนะครับนี่ ตะกรุดยิ่งมียิ่งรวยพี่นะครับนะรับประกันดีแท้แน่นอนนะฮะ นี่ฮะผมเช่ามาจากวัดเลยนะครับ นี่ฮะจากสายตรงเลยนะ นี่ฮะเลขโค้ดใน CTR นี่4842426เนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่400 บาทนะพี่นะ400 บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาฮะรายการที่9นี่ฮะรายการที่9ขอนำเสนอเป็นรุ่นนี้พี่นะครับเป็นเหรียญหล่อปิดตาพังประการพุทธศิลป์นะครับรายการนี้เป็นชุบนาคนะครับนะชุบนาคนาคองค์พระสีชุบเงินครับเลขค้นเบอร์201นะครับเนี่ยเลขค้นเบอร์201นะพี่นี่ นะครับสวยๆ นะครับ นี่ฮะ 300 บาทนะครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับวันนี้มีแต่ 2K นะพี่นะอันนี้ชุบเงินหน้าชุบทองนะครับวันนี้มีแต่ 2K นะครับรายการนี้เลขคนเบอร์299ครับนะ299พี่รายการนี้300 บาทเช่นกันพี่นะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11ครับนะ ชุบทองหน้าชุบเงินครับเนี่ยเลขค้นเบอร์พี่268นะครับเลขค้นเบอร์268นะครับนี่ในรายการนี้นะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่2ครับเป็นแบ็คนะฮะแบ็คหน้าทองครับนี่ 2K เหมือนกันพี่เลขค้นเบอร์94นะครับเลขค้นเบอร์94พี่รายการนี้ก็300 บาทนะครับ รายการนี้ก็300 บาทนะพี่นะรายการที่12นะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับต่อมารายการที่13ครับ ต่อมารายการที่13ครับรายการที่13นะครับผมขอนำเสนอนะครับรายการนี้พี่ เนื้อน้ำผงน้ำมันฝังตะกรุดทองคำนะครับมวลสะโรยมวลสารวัดท่าสะแบงวันนี้ผมได้มา1องค์ นะครับวันนี้ผมได้มา1องค์นะฮะองค์ที่13นะครับ นี่ฮะ ตะกรุดทองคำแผ่นใหญ่ๆเลยพี่นี่ฮะ รายการนี้นะเพื่อผงน้ำมันนะครับ ตะกรุดทองคำพี่เลขค้นเบอร์125นะครับ เลขค้นเบอร์125นะครับตะกรุดทองคำนะครับนะปกติเปิดที่ 2,000 นะครับวันนี้ผมขอที่ 1,200 บาทนะครับเนื่องจากผมได้มาเบาๆอยู่นะครับนะถ้าใครซื้อมาก่อนนะแรงอยู่นะพี่นะแต่เนี้ยผมได้มาเบาพี่นะครับนะไม่รู้ว่าพี่เขาแบ่งมาให้นะครับนั้นมีมาองค์เดียวนะมีมาองค์เดียวนะพี่นะย้ำว่าใครพลาดนี่นะจบเลยนะครับนะ 1,200 บาทเท่านั้นพี่รายการนี้นะครับรายการที่13นะครับ เนี่ยผมขออนุญาตเก็บเลยนะครับนะใครปิดได้ปิดมาเลยพี่นะครับ13นะฮะ นะ 1,200 บาทเท่านั้นพี่ ต่อมาฮะรายการที่14นะครับ รายการที่4ครับนี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหล่อนำเลิกนะครับน้ำนี่ ครับหลวงปู่มหาศิลานะครับนะ รุ่นสมเด็จยกฐานะนะครับนี่เจ้าสัวนะครับผู้เสกสองวระวัดไตรมิตรนะฮะแล้วก็ธรรมอุทยานนะครับ นี่คือลายมือนะฮะลายเซ็นจากหลวงปู่นะ บอกเลยว่าพลาดนะครับใครไม่เข้ามานี่พลาดเลขโค้ด66นี่ครับใครไม่เข้ามาพลาดนะครับนะรายการที่หล่อนำเลิกนะครับนะขอที่ 1,000 บาทนะครับหล่อนำเลิกขอที่ 1,000 บาทนะครับตัดตักช่อเลยครับนะรายการนี้พี่รายการที่14นะครับ ต่อมาฮะรายการที่15นี่ครับนี่รายการที่15นะครับสัมมนาคุณนะครับ นี่ฮะกล่องแบบนี้เลยสัมมนาคุณนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะ ฝังพลอยฝังเพชรนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์46นี่ฮะนี่คือลายมือหลวงปู่นะครับรุ่นนี้นะฮะบอกเลยว่าใครเก็บได้เก็บนะครับรายการที่15นะครับ นี่ฮะรายการนี้นะ650 บาทนะครับรายการนี้เปิดอยู่ที่650 บาทนะครับรายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ครับ รายการที่16นะครับเป็นรุ่นนี้พี่ นะครับเลขค้นเบอร์76นะครับนะเลขค้นเบอร์76นะครับนี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกนะครับเหรียญเสมานะฮะ เหรียญเสมารุ่นแรกนะครับนะ รายการนี้นะครับ250 บาทนะครับรายการที่16นะครับ ต่อมาฮะรายการที่7นะครับเป็นเหรียญพระพงนะฮะเหรียญพระพรหมนะครับรายการที่17เป็นเนื้อมหาชนวนครับรายการนี้250 บาทนะครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่8นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงนะครับนะเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงพี่นะฮะนี่ฮะรายการนี้ก็250 บาทนะครับ ต่อมารายการที่9ครับนะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาและสีเหลืองเขียวครับรายการที่9นะครับ250 บาทเช่นกันพี่ ต่อมาฮะรายการที่20นะครับรายการสุดท้ายครับนะเป็นเหรียญพระ นะหลวงพ่อโสธรนะครับนะเนื้อทองแดงเลขเบอร์390นะครับรายการนี้200 บาทพี่นะครับรายการนี้200 บาทพี่รายการที่20นะครับ นี่ฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันนะครับนะ20รายการนะครับนะลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับนะฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับนะ20รายการพี่บอกเลยว่าแต่ละรายการที่เด็ดทั้งนั้นนะฮะใครไม่เข้ามาวันนี้พลาดเลยนะครับใครเข้าวันนี้พลาดเลยครับนะรุ่นเด็ดเลยนะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆนะครับ